ลักษณวงค์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
อ่าแล้วนี่เราเดินนำหน้าซีรีส์ก็เดินนี่มองมองนู่นมองซ้ายมองขวาด้วยมองนี่อุ้ยเราไม่เคยเห็นนะอุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอออุ้ยคนเต็มไปหมดเลย โอ้นี่ก็เดิน นี่ก็มองข้างหลังมองหน้านู่น กูกลัวกูกลัว น้อง น้อง น้องที่แกสอนน้องที่แกสอนมองนู่นเดินไปนู่นเลยลูกเดินไปนู่นปุ๊บอ่าเดินไปมองตรงนู้นนู่นนู่นไม่หาพี่นี่แบบพี่กิ๊กมาชนกัน ปึ้งปังปึ้งหล่นว้ายดอกบัวหล่นปั๊บป้ายหล่นหมดเลย อุ้ย อีกไปเราช่วยกันเก็บเลยเรามาช่วยเก็บลงนั่งช่วยเก็บลูกลงนั่งดิเออช่วยเก็บอ่าอ่าอ่าสอบบทลูกสอบบทอ่า อ่าหอบหอบอย่าไปจับสิลูกหอบ เออหอบอย่างนี้ นี่หอบไปอย่างนี้นี่เออมันอ่ามามาอุ้ยอันหยิบมาเออ อ่าเนี่ยนี่ก็ดอกหนึ่งลูกก็
ลุมด้วยลุมด้วย
ลุมด้วยหน่อยด้วยเออเฮ้ยโอ้
ไม่ใช่
แม่จะไปไหว้พระซะนะเออดอกบัว
อ่ะหยิบเลยแย่งหยิบเลยครับปุ๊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 บอ่ะจ่ายตังค์
ทยอยกันหน่อยอ่ะนี่จะอัดนี่พี่ก็นี่ป้าเขาจะให้อ่านนี่จะอัดอุ้ยมองหน่อยอู้เราไม่เคยเห็นนะ เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่เคยใช้ รู้ไหมคะนะ
อันนี้ไม่มีบทพูดเหรอ
รู้เรื่อง เอาบทตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
บทของหนูก็มีนะ
อืม
อะไรไว้ก่อน จอยจอย จอรอเลย
ยืนก่อนลูกยืนก่อนที่เดิมก่อน หัวหมูเน่าแน่เลยเนี่ย หัน หันหน้าหาพี่กิ๊ก
เอ้า
หัวหมูเน่าเหรอ
สามสองชน เอาไป
หนูไม่ปล่อยลูกปล่อยมันหล่นลงไปเลย
ปล่อยปล่อยลงพื้นเลยลูกจ้า
จ้ะ
มองตามมองตามไม่ต้องเดินลูกไม่ต้องเดินตามมองตาม ไม่ต้องเดินตามลูกมองตามเฉย
มองเฉยๆลูก ไปอยู่ข้างนู้นก่อน
ไอ้อยู่ฝั่งโน้นอ่ะลูก
ขอโทษจ้ะ
มองหน้าพี่กิ๊กยิ้มยิ้ม
ว้าวสวยจังนะสาวสวยจังเลย
มาสี่สามสอง
สวยไหมพูดใหม่
ว้าวสวยจังนะสาวสวยจังเลย
หยิบดอกบัว หยิบดอกบัวหยิบดอกบัวให้นะหยิบดอกบัว
บัว
หยิบดอกบัว
บัวเราที่ดอกบัวเฮ้ยส่งให้พี่เขาหน่อยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ดูให้นะจ้ะ
สวยมากเลยจ้า ขอบใจมากนะจ๊ะ
ดูรูปปุ๊บเออ ไหนเดี๋ยวก่อนสิลูก
มองไปนู่นมองพี่
นู่นมองนู่นมองนู่นมองทางนู้นนู่นหนึ่งพี่โอมายืนนี่ตรงนู้น งไปมองปุ๊บอืมรีบมานี่ลูก
มองนี่
แล้วแล้วทีนี้โผล่โผล่โผล่มอง
ยิ้ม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 
ไปแล้วแล้วก็วิ่งปุ๊บพอโผล่เสร็จแล้วแล้วนี่ออกมานี่
วิ่งนู่น
เอานี่เอาไปนี่ไปทางเดิม
หยุด เอ้ยจำไม่ได้อ่ะ
เกสรกลับกันเถอะ
เริ่มพูดเลย
เริ่มพูดเลยน้องทิพย์เกสรกลับกันเถอะ
น้องทิพย์เกสร
มองหน้ามองหน้าพี่ซีรีส์ไว้
อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ากลิ่นมาจากตัวเวา
ใช่นะ
ใช่
เดี๋ยวนะเช็คก่อน
ใช่
เอออันนี้น่าจะได้
นี่ ผู้กลับมาแล้ว
กำกับบอกว่าใช้ได้
ทำไมผู้มากลับเยอะจังเลย
จัสมิน่า จัสมินแปลว่า แปลว่าอะไรคะ
ทิพย์เกสร
ไม่ใช่จัสชื่อจัสมินน่ะจัสมินเนี่ยแปลว่าอะไรจัสมิน ว่าเป็นดอกไม้อยู่แล้วนี่
เออดอกไม้น่ะ
เป็นดอกอะไรล่ะเนาะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มองกล้องทำไม
โธ่
อย่ามองนี่ไงคะ
อ่าเริ่มพูดเลย
มองนี่เลยมองเขา
อย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามานะ
มองหน้าเขาสิ ระวังนะระวังนะเออ
ยัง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 
ยัง
ยังไม่ได้ให้คิว
แล้วมองหน้าเขาไว้ไม่ถ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ลุกขึ้นลุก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 
ลุก
มองหน้าเขามองหน้าเขา
มองหน้าเขาสิ
อย่าเข้ามานะ
ขอความเห็นใจผู้กลับไปมองกล้อง
เออนี่แน่ นี่แน่นู่น
นี่แน่โยนใส่หน้าเขาอ่ะ
นี่แน่พูดเลยเดี๋ยวนี่แน่พูดเด้อ่ะเร็ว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  เออแล้วนี่ด้วยอ่ะนี่ด้วย
ต้องล้วงเข้าไปก่อนลูก
ล้วงเข้าไปก่อนล้วงเข้าไปให้
กระโดดล็อกคอพี่แล้วปั้มเขานี่ไปกระโดดล็อกคอแล้วปั้มพี่เขา
ไปไว้
ทับตัวพี่ไปเลยเนี่ยเออ เล่นเล่นเยอะ ทุบไปนะซ้อมไปเออทุบไป
กอดคอล็อกล็อกคอไว้ล็อกคอไว้
ไป ไปไว้ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ จับไว้ตีหัว
เนี่ยเออจะเอาไปพูดเราเล่นลงไปเลยนะ
เออ
คุณเอาวิ่งมาทีหลังนะครับคุณ วิ่งมาไม่ต้องไปสนใจเขาวิ่งลงมาปุ๊บมามองเขาเลยแล้วถามเขาว่า
เป็นยังไงบ้าง
โอเค นี่เมื่อกี้ไม่เห็นกลัวเลย
ซับเหงื่อ
เห็นกลัวนะ
เออว่ะ พี่เห็นแต่เขาน้องน้องก็เห็น
อย่าลืมวิ่งมาพอล้มปุ๊บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ไม่ต้องลุก เดี๋ยวให้พี่เขามาเออ
รู้ไหมคะ เมื่อกี้ลุกขึ้นมาทำไม
ห้ามห้ามห้ามลุกนะเดี๋ยวพี่เขาเข้ามาเขามาพาไปเองเข้าใจไหมคะเวลาล้มอ่ะโอ๊ยพี่เขา
พี่ก็พาถอยพี่ต้องกลัว
ไปกันเถอะ
เออ
กลัวถอยถอยมาแล้วมันมาแล้วน้อง
มาแล้ว
ไปกันเถอะเราจะ
มันมาแล้วทีแรกเล่นอีกแล้วจะเล่นทำไมเนี่ยใบไม้เนี่ยฮะ
หนูกลัวก่อนหนูกลัว ไปกันเถอะ
เดี๋ยวไล่กลับบ้านไป
ไปกันเถอะ
เออเออ
เล่นอยู่ที่บ้านเลย
เออ
คนเขาโดนตับบาดุก
ใคร
ใช่ไหม
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่คนนี้คนนี้เขาโดนเขาโดนแบบปลาทุบเลย
เออเออเออใช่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 
เขาโดนตับปลาทุบเหรอ
เออ
ไหนทุบตอนไหน อืม
ตอนนี้ก็ได้อะพุง
อืม
พุงก็ได้นะ
อืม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 
จะทำอะไรเด็ก
อืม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 
ป๊าป๊า
ต้องมีคนคอยแปลต้องมีคนคอยแปลด้วย
อย่ามาตีป๊าป๊าสิ
อืมเห็นไหมครับตีแบบปาตีเนาะ
ต้องไปสอนเดี๋ยว
เอ้ย
นี่นะ
ดึงไว้สิดึงไว้สิมองเขาสิ
เฮ้ย
อาร์ต
เออดึงไว้สิดึงไว้แล้วจะมามองที่อื่นทำไม
เป็นไงบ้าง เขินโดดเลยเขิน
มองที่อื่นทำไมเลย
โดดเลย เขินเขิน
อย่ามองคนนี้สิ
เออ
ให้จำหน้ามอง
เจ็บไหม
ใช่
เจ็บใช่ไหม
มองเขามองเขาเอาใหม่เลย
ต้องมองต้องมองพี่จัด
เออมองที่ซ้ายอย่างเดียว
สามสอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน
อ้าว ไม่ดึงผ้าแล้วลูก
เราลืมอะไรเปล่า
เราลืมอะไรป่ะลูกเราลืมดึงผ้าลูก
เออ
สองดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าดึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยทำไมเราไม่วิ่งอ่ะอ่ะทีนี้เราผิดแล้วเนี่ยเราผิดแล้ว
หนูกำลังจะวิ่ง
เออไม่เนี่ยเนี่ยน้องอ่ะไม่วิ่งอ่ะ